ร้านที่ขาดเลย กูเดินชนกับผู้หญิงคนหนึ่งด้วย
คนไหน คนไหนอีกอ่ะกูลองไปจีบคนนี้ไหมกูพนันให้มึงเลย200เอาปะ
ダーリン、おはよう。
แล้วจีบได้ปะมีแฟนยัง
ได้ยังไม่มี
เฮ้ย เอาดี
จริง
โอเค ได้เลย
Bombastic.
โอ๊ย ท้ายก็หลอกกัน เป็นอะไรอ่ะ ต้องลองนะ
เอ้า ทำไมอยู่ไม่คุยอ่ะ เป็นไรวะ โหยเหี้ย เฮ้ยพวกมึง ทำไมเขาไม่คุยกับกูเลยวะ
ไม่รู้อ่ะเพื่อน
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่รู้ดิเหมือนกูทำผิดอะไรสักอย่างอ่ะ
มึงลองคิดดีๆดิเพื่อน
เออใช่
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
แล้วกูก็อุตส่าห์จีบเขาติดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนเราทำอะไรเราไปใหม่ได้เพื่อน
ใช่ว่าเขาได้ยินเรื่องที่มึงพนันกับพวกไอ้ฝ้ายเปล่าวะ
เออใช่เรื่องนั้นเปล่าเพื่อน
น่าจะใช่ว่ะ ว่าเป็นอย่างนั้น
มึงต้องไปแก้ข่าวนะ
เฮ้ยเขาเดินมาจ้องจ้องมองมองอยู่อ่ะ
มึงต้องไปแก้ข่าวแล้วเหรอเพื่อนมันจะได้กลับเป็นเหมือนปกติ
ใช่ ใช่ถ้ามึงรักเขาจริงอะนะ
เออก็เหมือนกับคำนี้อ่ะ แต่เธอรักฉันจริง
ไม่ว่ายังไง เขาก็ต้องเป็นของกู